กฎหมายลาวฮาเนาะได้เครื่งหนึ่งของประเทศไทยนี่เวียดจีนบุมงนีวังยูผูมือนี่ขุกประเทศลาวฮาเตมดมืดเลยเพราะว่าขูมือนี่มันจะเวียดจีนนะมาทายเครื่องประเทศลาวฮาแล้วเขาสิบงานอาซีคนลาวบหเวียดจีนนะถ้าจับเวียดจีนในเต็ดมืดขุกประเทศลาวเฮาวูมือนี่มันมามันก็สร้างเครื่องควมเดินร่อนบางเพื่อกเ็นนี้บางเพื่อผู้นี้คู่นีู้้ชั่วก็ชั่วคนเดินร่อนกนหลยเงินเวียดเงินจีนคนลาวเห็นไหม สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไายเบอร์สุภูสุคน์นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนล Channel จ้าพี่น้องจ๋าเมื่อนีสาวฝนกระเพ้าพี่น้องนะคะมาสบมรมยากาศถนนงามๆในกรุงเทพอีกคือเกาพี่น้องนะคะจากต้นคลิปนะคะพี่น้องจากต้นคลิปก็คือบ่าวลาวสมัยใหม่หรือว่าคนลาวลุ่นใหม่อีกพี่น้องนะคะจะสังเกตนะคะพี่น้องคนลาวรุ่นใหม่เนี่ยซิมีวิวใสทัด ก้างนะคะและก็เปิดโลกกว่วงใจกว่วงนะคะมองเห็นความเป็นจริงนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศเล่าตอนนี้นะคะก็คือว่าคนจีนพี่น้องคนจีนคนเวียดล้นเมืองแล้วนะคะล้นประเทศเล่าแล้วคนจีนคนเวียดนะคะหลังไหลเขามาก เหตุงานนะคะหรือว่ามาทําอะไรที่มันมีผลประโยชน์เนาะอยู่ในประเทศลาวตอนนี้คือล้นเมืองแล้วนะคะแล้วก็คนพวกนี้นะคะคือว่าเขาจะไม่เกรงกลัวกฎหมายของลาวนะคะเขาจะไม่เกรงกลัวกฎหมายลาวเลยนะคะและก็เหตุให้เกิดปัญหามากมายนะอย่างเส้น ถ้าเป็นในทุ่นจีนนะคะก็จะมักเอาเปรียบคนล่ามีปัญหากับคนลาวไร้มารยาทกับคนลาวนะคะเท่ากับเลยแบบว่าเห็นภาพเนาะ เห็นภาพแบบการทะเลาะเบาแวงกันบ่อยๆนะคะจากแบบว่าในโซเชียลเนี่ยจะเห็นบ่อยมากเลยพี่นอกคนจีนคนเวียดคนลาวเนี่ยเอ่อคนเวียดทะเลาะกับคนลาวคนจีนทะเลาะกับคนลาวอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นบ่อยนะคะระหว่างคนจีนกับคนลาวเนี่ยเห็นบ่อยมากๆเลยพี่นอกนะคะบาลลาวภูนีเนาะแกก็เอ่อแบบเอามาเปรียบเทียบนะคะแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าอ่ถ้าเป็นประเทศไทยนะคะถ้าเป็นประเทศไทย จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะซิบูมีปัญหาแบบนี้แบบว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยคือกฎหมายประเทศไทยนยพี่น้องเขาปกป้องกฎหมายเขาปกป้องประชาชนของเขานะคะเขาไม่ให้ต่างชาติมาเอาเปรียบประชาชนของเขาได้นะคะอย่างเส้นเรื่องอา,อาซิบอาซิสง,งวนเนี่ยคือเขาแบบ สงวนไว้ให้คนไทยนะคะถ้าประเทศไทยนะคะเขาจะมีกฎหมายนะคะแบบยิ่งอาชีพสงวนเนี่ยเขาจะสงวนไว้ให้คนไทยเขาจะไม่ให้เศร้าต่างศาสตร์ต่างดาวมาทําเด็ดขาดนะคะแล้วก็กฎหมายของเขาก็จริงจังพี่น้องกฎหมายจริงจังและที่สําคัญนะคะประซาซนก็เป็นหูเป็นตานะคะถ้าเห็นอิหยังพิดปกตินะคะเขาจะแจ้งนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะมาดําเนินการนะคะแต่ที่นี่พี่น้องแต่ที่นี่นะก็ยังมีนะคะยังมีคนลาวนะคะเบาอ่าเบาถ้ำรุ่นใหม่นะคะเบาถ้ำรุ่นใหม่ก็ยังมีนะมีเบาถ้ำรุ่นเก่าแล้วก็ยังมีเบาถ้ำรุ่นใหม่ก็มีคือกันพี่น้องนะคะคนที่มีอคตินะคะและการย,ย่างแบบแซ ไทยอยู่นะคะแต่ก็ยังมีคือการแต่ว่าบ,บังเอิญนะคะบังเอิญเบาวทำผู้นี้นะคะข้อมูลกับบนแนนพี่น้องคือเบาเล่าผู้นี้นะคะได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนะคะได้ไปเที่ยวที่ถนนเยาวราชเนาะได้ไปเที่ยวที่เยาวราชแหละกบะ,ะบอกนะคะบอกว่าเยาวราชเนี่ยคือมณฑลหนึ่งของไทย ะะมีแต่คนจีนปานนันว่าแต่ประเทศล่านะคะนี่คือบ่าวถ้ำนะคะบบาวถ้ำรุ่นใหม่นะคะบ่าถ้ำรุ่นใหม่เขามาแะประเทศไทยแต่ว่าบังเอิญน,นะคะข้อมูลไม่แน่นข้อมูลบอลแนนนะคะหรือว่าไม่รู้ก็ไม่รู้นะข้อมูลบอลแนนข้อมูลพ bon ร้อม bon bon, ๆหรือว่าไม่รู้ก็ไม่รู้นะว่า คนจีนในเยาวราชพี่น้องคนจีนที่อยู่ในเยาวราชเนี่ยคือคนไทยคนไทยเสื้อสายจีนนะคะเป็นคนเยาวราชเป็นคนไทยแต่งแต่เกิดพี่น้องคนเยาวราชเนี่ยเป็นคนไทยตั้งแต่เกิดได้สัญชาาิไทยตั้งแต่เกิดนะคะและทุกคนเสียภาษีให้กับประเทศไทยซึ่งต่างจากจีนในบ้านเรานะคะซึ่งต่าง,างจาก บาทเฮ่า,าน,นะคะคนจีนในบ้านเรานะ่ะคือเบาหลังจากพี่น้องหลังจากที่ว่าเบาล่าผู้นิเนาะเบาทำนะคะเบาทำคนนี้ได้เผยแพร,พร่ข้อมูลออกไปเนาะก็มีพี่ๆเอฟซีนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยพี่น้องเข้าไปแสดงความคิดเห็นกับสิ่งที่เบาลาวคนนี้บอกว่ายวาวราชคือมณฑลหนึ่งของจีนนะคะ พี่คนแรกนะคะพี่ FC คนแรกก็บอกว่าบ้านผมอยู่ยอวราชมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าบร,บรรพบุรุษแล้วผมเป็นคนไทยเสื้อสายจีนแต่เป็นคนไทยร้อเอร์เซนต ผมคือคนไทยมีบัตรประชาสุนไทยคนไทยเสื้อสายจีนในแผ่นดินไทยไม่ใช่คนจีนข้าคือคนไทยอันนี้ก็คอมเมนต์แรกนะคะของพี่คนไทยนะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโคจีนในไทยกับจีนในลาวต่างกันนะจีนในไทยคือคนไทยไม่ใช่นักท่องเที่ยวหรือมาทำธุรกิจเขามีสัญชาติไทยในเยาวรราชนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนจีนที่เยาวราชเขาเรียกว่าคนไทยเชื้อสายจีนเขาไม่ใช่คนจีนเขาแค่เชื้อสายจีนเขาอยู่กันมาเป็นหนึ่งร้ยปีแล้วลูกหลานปัจจุบันเป็นคนไทย100%เปอรเซนตพี่นกนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนและภูมิใจที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพทย์หมอเก่งๆในไทยล้วนแต่เป็นคนไทยเสื้อสายจีนทั้งนั้นแต่เขาไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนจีนเลยนะคะคอมเมนต์ต่อมานะคะพี่น้องบอกว่าผมก็เสื้อสายจีนรุ่นที่5ผมเป็นคนไทยรักในศา,ศาศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายาวราชเป็นชุมชนคนจีนที่มีอายุก,กว่าร้อยปี มากกว่าประเทศลาวที่นี่ถึงเป็นเสื้อสายจีนแต่เป็นคนไทยภูมิใจในความเป็นไทยพร้อมจะปกป้องแผ่นดินไทยกับทุกชาติที่ลูกหลานนะคะคอมเมนต,ต์ต่อมาบอกว่าเคยมีจีนมาทําสารคดีที่อยองวรา,าดเขาไปถามคนไทยเสื้อสายจีนว่าตนเป็นคน จีนหรือคนไทยเป็นคนไทยหรือคนจีนนะคะทั้งหมดตอบว่าเป็นคนไทยคนจีนถึงกับตะลึงซึ่งเมื่อไปถามคนมาเลเสื้อสายจีนคนมาเลเเกือบครึ่งหนึ่งบอกว่าเขาเป็นคนจีนนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จีนในประเทศไทยเกิดก่อนประเทศลาวย้ำเกิดก่อนประเทศลาวประมาณ200ปีมั้งที่สร้างแบบบ้านคนจีนเพื่อละ,ละลึกว่าเป็นเสื้อสายจีนและการท่องเที่ยวนะคะบอกว่าจีนในไทยเนี่ยยาวราชเนี่ย เกิดก่อนประเทศเล่าประมาณสองรยปีนะคะนี่คือข้อมูลนะคะนี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะพี่นองที่สาวฝนนะคะนำมาให้ดูเพื่อยืนยันว่าคนจีนที่ในในเยาวลาชเนี่ยคือคนไทยเสื้อสายจีนนะคะซึ่งแตกต่างจากบ้านเห้านะคะแตกต่างจากบ้านเราคน คนจีนที่บ้านเราเส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นได้ทุนเนาะที่เขามาทําธุรกิจในบ้านเราแล้วก็พึ่งจะมาขอสัญชาตินะคะมาขอสัญชาติเล่าเมื่อ,อปีสองปีนี่เองนะคะซึ่งมันแตกต่างจากประเทศไทยนะคะเขาได้สัญชาติไทยแต่งแตเกิดเนาะมันคนละสวนกันคนละยากันนะเมื่อคนจีนพี่น้องเมื่อคนจีนนะคะชาต่า,ตางชาติที่เป็นคนจีนเนาะเขาไม่อยู่ ประเทศลาวนะคะเข้ามาลงทุนเข้ามาทําธุรกิจในประเทศลาวนะคะสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดและดะแกลมีผลกระทบมากที่สุดก็คือเรื่องถนนหนทางเนาพี่น้องที่เฮ้าคุนตากันเนาะว่าถนนหนทางอะ่ะมันพังเนาะมันพังมันแบบมันมันชําลุด ยิ่งถับเป็นช่วงหน้าฝนนะคะถนนหนทางจะชำรุดมากๆนะคะใส่บะไดเลยนะคะถ้าเป็นรถคนจีนที่แบบรถคันใหญ่ๆบรรทุกกันเนาะรถบรรทุกคันใหญ่ๆคนจีนจักว่าบรรทุกอีหยางแลคันใหญ่ๆนะแรนการเลี่ยงลายลายลายออกจากประเทศเล่านะคะ มันสร้างความเสียหายนะเหตุให้ถนนหนทางของบ้านเท่าเนี่ยพังเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนจีนนะคะไหลมารยาตนะคะบ่มีความจริงบ่งมีความเกรงใจคนลาวเจ้าของพื้นที่เจ้าของบ้านบ่มีความเกรงใจอิลีพีนองนะคะที่เราเห็นกันนั่นแหละที่ว่าแบบ ค่าล่มกันบ่อยๆนะคะเถียงกันบ่อยๆเะราะทะเลาะกันบ่อยๆคนลาวกับคนจีนนะคะคนเล่าในพื้นที่บางทีนะคะบางทีคนจีนน่ะก็บแบบมาแบบโกงเอาดื้อหน้ามึนๆกับมีพี่นงนะคะคนจีนที่อยู่ในลาวเนี่ยร้ายมากนะนะคะบางคนร้ายมากที่เหตุธุรกิจแบบ คนถ้าคนมีเงินนะ่ะไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบอย่างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นเศร้ารายเศร้าส่วนเนี้มีผลกระทบหลายพี่น้องเรื่องที่ดินทํามาหากินนี่ก็เป็นปัญหาเนาะเจอคนจีนนะคะมาแย่งที่ทํามาหากินเยอะแยะไปหมดนะคะปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แบบคนเล่านะคะทุกมากเลยนะคะที่ต้องมาเจอกับปัญหาแบบนี้เมื่อคนจีนหลังไหลเขามาประเทศเล่าเนาะนะคะ ซึ่งมันแต,ตกนนแต,ต่างจากคนจีนในไทยเนาะมันแตกต่างจากคนจีนในไทยคนจีนในไทยเนี่ยคือเขาถือว่าเขาเป็นคนไทย100%เอร์เซนและก็ได้สัญชาติไทยแต่ก,กําเนิดเนาะเสียภาษีในไทยคือทําประโยชน์ให้กับประเทศไทยเนาะ ค่ะพี่น้องจ๋าคลิปดีก็สับดีก็เดินลากันไปด้วยภาพบรรยากาศงามงามของถนนต่างจังหวัดประเทศไทยพี่น้องเบิกถนนต่างจังหวัดประเทศไทยนะพี่ยังนี่เป็นถนนต่างจังหวัดยังงดงามขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะสุดยอดอีลีนะคะมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ควบคู่ไปกับความเจริญน,นะคะงามอีลีนะคะ ค่ะเจอกันคลิปหน้าเดอ้อจ๋าอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้สาวฝนเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า